เดี๋ยวกูล็อกหลบแค่นั้นแหละ
จ้า
ทุกคนไม่ทัน
ไอพี่พี่
คีล่ายืนนิ่ง ตี
ความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เอาเลยเอาเลย
ฝันดีครับน้อง
สองสวยอยู่คุ้มอยู่ได้สองได้สาม
อุ้ย หูเต็มเบ้าหน้าไปเลย
นี่
มึงให้กูนี่นะเปิด
ตี
เว้ย
ตีตีตี JPCH วันนี้เสนอตอน เมื่อผมอยากเล่น Elsu เหมือนพี่แสนเซิร์ฟ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
โอ้โหลิงวิ่งอย่างช้าฮัลโหลวิ่งวิ่งอย่างช้า
พูดดีๆด้วย
ครับ ครับ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเป็นยังไงฝันดีครับน้องฝันดีครับน้อง เจอกู
ความทรงจำ
ฝันดีครับน้องเอาไอ้สัตว์ไม่โดนด้วย
เฮ้ย คนละฝากเลย
โดนโดน
เอ้ยเอามัน เป็นยังไง มันเป็นวิธี
โซโล่เออ โซโล่เอ็กซ์คิวนี่เหมือนอันนั้นไหมพี่เหมือน
มันมันเป็นวิธีการหลอกเว้ย
เหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะตัวอะไรนะ
เฮ้ย ตี
มัน
ตี เอามันเอามันเอามันตี ตี
มันเสียฟิกมันเสียฟิกมันเสียฟิก
ระวังระวังนะระวังนะ
สวยจบละ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมาฟาร์มมาเอาต่อเปล่า
สวย เอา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 มีดึงมีดึงมีดึง
โอ้โหแม่งไม่ถึง
เราทุกคน
ดึงโอ้ยยามึง
แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
นี่ไงเรา
เลือดหน้าเล่นว่ะตรงกลางเลือดหน้าเล่นน่ะ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เรียบร้อย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ป๊อก
An ally has been defeated.
พูดไปโน่นเหรอ ไป มันนี่เอาไปตัด โอ้ไม่ตายว่ะ
ไอยพี่พี่พี่ขอขอกลางหน่อยคน
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
พูดดีๆด้วยคบ
มีเดี๋ยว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 นะ
เฮ้ยร่างร่างหายหมดเลยนะร่างหายหมดแล้วนะไม่มีนะคีล่ามาไล่สัตว์เอ้ย
ไม่มี
อาจารย์เอกตัวเอง
ไม่มีก็บ้าแล้วพี่เนี่ยนะเต็มเต็ม
เดี๋ยวกูล็อกหลบแค่นั้นแหละ
คือห้าวแท้มึงคือห้าวแท้
ตี
วิ่งหนีทำไม ตุ้ม
ตี
อืมว่าจะรัดหน่อยพี่เมื่อกี้เนี่ย
ตี <laughs>
บ่ได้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 เจ้าบ่ได้จ้า
โอ้ ใจร้ายเกิน
ไม่รู้ชื่อวะ ดีครับน้อง
เฮ้ยมันเอา dark เปล่า มันเอา dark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 
มึงมานี่ <laughs> ไปไหน
เอ้า
เอ้า
มันได้ดาร์กเฉยเหรอ
มันกดคานิดเอาดาบเมื่อกี้ไง
ความทรงจำจะยังคง
เต้นี่กลับไปกลับไป
กดทันผมกดไม่ทัน
ไอยพี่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 มาเอาฟ้ามันที่พี่
กลับไป
เนี่ยนะเอาฟ้ามัน
เอาเดี๋ยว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 
วิ่งอยู่นั่นแหละ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
บนต่อบนต่อบนต่อเราไปเป็นขบวนการเลย
ระวังนะระวังนะ
ระเบิด
โอ้โตโลบ
เปิด
มันย่านแต่มันบ่ได้ขาเด้อน่ะ
skill สองระเบิดตุ้ม skill สองระเบิดแล้วเอ็กซ์คิวตามได้เลยว่ะ
กูก็เห็นแต่มันนี่แหละแล้วก็บักมาลดออกดาบแดงแต่ก่อนหมู่น่ะ
พี่พี่พี่ถอยพี่เยอะเยอะเยอะ
แต่ละโต
เยอะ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 
เออ
แท่นแท่นทีสิแท่งให้หมู่ได้แต่แม่งออกของไอ้
การเลวร้ายนี้
ตีมา คีล่า
เฮ้ยพี่
ชิวโหอุ้ย
ใจดีไหมพี่ มามาช่วยหน่อย
เฮ้ยจัด
มาช่วยหน่อย
อ๋อคิกซี่
ไอ้ศาสตร์ไม่ดูบนกูเลยนะ
ตี ตี
ไปอย่างเดียวเลย
ตี ต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ี ไปแล้ว เออ
มาแล้วแก๊กแก๊กมาแล้วแก๊ก
<laughs>
หลังเข้าพี่หลังเข้า
คีล่ายืนนิ่ง ไอ้คีล่าหลุดเปล่าวะดูทรงแล้ว
เขาไม่เด้อ
สวย
ขึ้นไงให้ลิงแทง
ถมบนเลยพี่ถมบนนะถม
โอ้โห
ถมบนถมบนถม
ตัว
คิว
เฮ้ยคีล่าคีล่า
ล้วนมีจุดอ่อน
อารมณ์คิว อายะอีคิวป้า
ตายเอ้ย
ไอ้เกี่ยวว่าถึง
ได้ทั้งวัน
อี ไอ้กลางกลางกลางระวังนะเอาป้อมได้นะเนี่ยโซนให้หน่อยดิ
ได้ได้ได้
super creep
โซนให้หน่อยโซนให้หน่อย
อุ้ยคิกซี่กูโดนแล้ว
สวย คิกซี่แรงว่ะ
ไม่ได้
ตี
โอ้ยตาย
ตี ฝันดีครับน้องไอสัตว์ไม่โดน ฝันดีครับน้อง
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฝันดีครับน้อง ไอ้มันมามันมา ตี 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 กูบอกเลยรำคาญจัด
เปิดฟ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยแรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีละ
โอ้โหไม่โดนด้วย
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เอาเลยเอาเลย
ฝันดีครับน้องมันมาคีล่ามาคีล่ามาเจ้ากูมันเจ้ากู ตีมัน
ตีกู
สวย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 
ตีกูไอ้
สวยครับผม
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ้าวโตโร่หายไปไหนอะพี่
เคลียร์ล่างหน่อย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  นี่แหละครับไอ้มหาเทพยืนแหลม ปกติของเขา
ไอ้เหี้ยป้อมตีกูสองป้อมเลยเนี่ย
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
มันเป็นคาแรคเตอร์
<laughs> ปึ้ม <laughs> กีฬากีฬากีฬา
อ้าวเหรออ้าวเหรออ้าวเหรอ
<laughs> ตี
มีดึงพี่
ลงนะลงนะเฮ้ยใครมาตีเอาดิเอาดิเห็นกันป่ะดูป้อมไงดูแมปกันป่ะน่ะ
สองสวยอยู่คุ้มอยู่ได้สองได้สาม
อุ้ย กูเต็มเบ้าหน้าไปเลย
นี่ ตี ตี ไอ้เหี้ยกูตาย <laughs> ไอ้สัตว์กูจะตายคลิป
Elsu พี่ก็เอาเกิน
แล้ว จบได้ปะนะ
เอาเกินเอาเกิน เอาเกินเอาเกินโอ้โหไม่ตาย
เฮ้ยกีฬาเจ้าโก นี่ไงเรา
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
นี่
โตโร่ โตโร่ชอบหน่อย
แล้วมาเจ้ากูนะนี่กูดูทรงอ่ะ
ซุปเปอร์ครีปไปยังเลนกลาง
มันเป็นยังไงโอ้ไม่ทูนว่ะ กูไม่กลับด้วยกูมึนอ่ะ เฮ้ยอย่าล่อมาหากูไปดิน้อง นี่ไงเรา มาหาพี่แล้ว
ถูกโจมตี
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้
เก็บเลือดไปหนึ่งสเต็ป
ลิงเข้าอะโจ๊ะหมดเลยนะ เมดเมดบางจัด
วิ่งเขาไปวิ่ง
ใครใคร
วิ่งเขาเม
เมดครับ
เอ้ยตี
ยิง
ป้อมเลนกลางของเรา
วิ่งเขาไปวิ่ง
คีล่าคีล่าคีล่ามา
ลิงไม่เข้าวะไอ้หัวลิง
คีล่าคีล่าอยู่ป่านั้นน่ะ อุ้ยอุ้ย บัฟแดงบัฟแดงมีแน่นอนแล้วก็มังกรอ่ะ คีล่าน่าจะอยู่
เหมือน
โทษทีโทษทีพี่เมื่อกี้ต่อบุหรี่อยู่
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
อะไรอะไรครับ
ไม่มีว่ะ คีล่าเอาล่างเปล่า
ไบโอเขาดัก
โอ้พวกคีล่าไม่ได้วะ
ชีวิตแลก
คีล่าอยู่ล่างนะคีล่าอยู่ล่างนะ
เห็นแล้วพี่ ล่างอีกสิบห้าพี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตี ตี
พุ่ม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 
ผมนี่ผมนี่
เอามัน
ตายตายตายไปกู
เอามัน
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน เอ้ยน้อยน้อยเคลียร์บนนี่เด้อ
ไอ้กูเฮ้ย
ครับผมรับทราบครับ
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน แต่แค่ปกปิด
ไอ้เคลียร์ล่างไปแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไป ไป ไปผู้เดียวเลยบ่
ได้ทั้งวัน
นี่โคตรแต่ว่าซุ่มหมูฮานี่
กิกซี่เอาดิเดี๋ยวผมสอนให้
เย็ดเค
ซ่อนไปก็เท่านั้น
มึงให้กูนี่นะเปิด
ตี
คุย
ตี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 
ข้าไม่เคยพลาด
ไปมาแล้วครับ
มา มึงก็มา ฝันดีครับน้อง สามสิบห้าฝันดีครับฝันดีครับน้อง
โอ้ที่นี่
หมดแล้ว
เต็มเลย
เดี๋ยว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 ขอทำยาหน่อย
เหลือเหลือเหลือนาตายาเหลือนาตายาเหลือนาตายาตีตี ไอ้สัตว์
อยากเอาครับ
เอามันมันก็ต้องเป็นพี่แล้วเปล่าครับที่แบบได้ เอ็ม วี พี อ่ะ
น่าจะได้แก๊กหรือเปล่า
เฮ้ยน้อง น้องดูด้วยน้องดูด้วย